นะคะเราก็อยู่เขื่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะ นี่ นะคะ
มี เอาวะ
นี่มาแล้วมาเจอกันแล้วนี่ ถึงแล้ว
ฮะ
ก็มีรถไม่ใช่เหรอ
มีรถนะแต่
นี่แต่ว่า
เขามีรถพาขึ้นนะ
ไม่มั่นใจว่าเล่นน้ำได้หรือเปล่า
ต้องเข้าไปเข้าจุดคัดกรองก่อน แล้วก็รอคิวขึ้นรถก็จะพาขึ้นไป
มารอคิว
ก็พอดีของหายหมด
แล้วแต่บ่ขึ้นกับบ่เป็นหยัง
ขึ้นหนูอยากขึ้น
จริงๆอะไม่ต้องรอก็ได้นะพี่เอพี่เอกลับก่อนเลยก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลา
แต่กี่ครับผมได้หมด
เขาบอกให้ขึ้นเนาะ
เพราะว่ามันอาจจะคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่มีอะไร
เขาพาไปทางไหนอะ
อยากขึ้นน่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยว
นู้นจุดคัดกรองอยู่ตรงนู้นแล้วก็ไปขึ้นรถตรงนู้น
รถเขาไม่ให้เอาขึ้นแล้วพี่เอเขาให้มาจอดนี่หมด มานี่แหละนี่แหละ
ตรงนี้มากเลย
จ้ะสวยเนาะ
เห็นน้ำไหลไหมทุกคน
ไม่มีอะไรนะเจ๊ มีแต่น้ำ
น้องยังไม่เคยเห็นไง
ใช่ครับมันหมด
อาจจะไปดูกับน้องก็ได้แต่แม่กับพ่อนั่งรอตรงนี้
โอ้ยพ่ออย่าเลย
ไปงั้นเราก็กลับก่อน
ไป
เรากลับเลยเหรอ
ไม่ยายเอ เราจะเอ้ยเอาตังค่าปลาร้าให้พี่เอก่อน ไอ้นี่ตังยืมพี่เอเมื่อวาน100อ่ะ ไม่เอาไปหารแล้วไง
บ๊ายบายเจอกันข้างบน
180 นะพี่เอ
ดีนะไม่มีแสง
10บนนู้นเจอกันบนนู้น เห็นไหมเจอกันบนนู้น บ๊ายบาย
ตอนนี้กำลังมาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ อากาศกำลังดี
แล้วก็มาอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วเรือก็เริ่มทยอยมาแล้วเรือนะคะ ตอนนี้นะคะเราเดินมา แบบโอเคแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้มันร่มเย็นมากเลยนะคะ ร่มเย็นมาก
ร่มเย็นแต่ทำไมเราทำหน้าแดงอ่ะ
ดูนะคะ นี่นะคะ เขื่อนนะคะ เป็นเขื่อน
ตืด ตืด
มันเลือกให้เลยเหรอมันทำให้เลย
มันเลือกเองเลยอะเมย์เพิ่งเห็นว่ามันมีมันเหมือนมันเพิ่งอัพใหม่